สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิป วิถีชาวพุทธชาวบ้านกุดละลม จังหวัดชัยภูมิ เช้าวันนี้ผมประเดิมเจ้าแรกในการใส่บาตร มาดักรอพระอยู่ที่ ข้างริม ห้วยนะฮะ บริเวณตรงนี้นะครับ ผมขออนุญาตพาดูบรรยากาศแล้วนะฮะ ริม แม่น้ำลุ่มลำชีนะครับเส้นทางนี้ มีแต่ป่านะครับ รอบๆบริเวณผมเนี่ย ก็ยังเห็นพระท่านไป
ทำไมอ่ะทำไมนั่งไกลกว่าเพื่อนเลยเหรอ เหรอมองอ่ะฮะ
จุดบริเวณอีก
เนี่ยผู้ชายเนี่ยผู้หญิงบ่เป็น
จุดหนึ่งนะฮะตรงนี้อยู่เป็นบริเวณ หมู่ที่9นะฮะบ้านกุดลม
กินเลย
จังหวัดชัยภูมินะฮะ วิถีชาวพุทธ
ขยันว่า
ได้เริ่ม
คนขยันว่าน่ะลุกแต่ตี 4พุ่นล่ะ เวลา เดี๋ยว นะ ดีนะ
โลกขายันโลกขายันโลก
ดีนะโอ้ใส่รองเท้ารอเถอะวะ ใส่รองเท้ารอเถอะวะ
ตั้งใจหยาดน้ำยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิสิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรณโสยะถามณิโชติลาโส ยะถา
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง
จังวุตาปจายโนจตาโลธัมมาวันทานติอายุวันโนสุขัง
ภะลัง
พะลัง ปลาพ่อคุณแบบปลาพ่อคุณ
ผมถ่ายภาพ คนเฒ่าคนแก่ใส่บาตรมีความสุขทุกครั้ง
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังคปา จันโทปรณโสยะถามณิโชติลาโส ยะถา
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง
สนิจังวุตาปจายโนจตาโลธัมมาวันทานติอายุวันโนสุขังพะลัง
ภะลัง
พระสามรูป ชุดนี้นะฮะ วันนี้บิณฑบาต อยู่ที่ บริเวณบ้านกุดลม รับผิดชอบในส่วนของหมู่ที่9นะครับ เพื่อจะมุ่งหน้าไปที่ หมู่ที่3นะฮะ ใช้เวลาเดินทางก็ พอประมาณนะฮะ มากกว่า30 นาทีถึง40 นาที ต่อวัน เพื่อจะมุ่งหน้ากลับไป ยังวัด หมู่บ้านนี้มีทั้งหมดอยู่3หมู่นะฮะหมู่บ้านกุดลม มีหมู่3หมู่9และหมู่10เป็นหมู่บ้านที่ ค่อนข้างจะใหญ่
โอ้นายกดหนูบ่ออกมาเห็นนายแค่เลย
วิถีชาวพุทธของบ้านกุดลม
จังไหนวะ
ก็จะมีให้เห็นอยู่ ทุกครั้งทุกวัน เส้นทางที่ท่านเดินนี่นะฮะ ถนนเส้นนี้ปีที่แล้ว น้ำท่วมนะฮะ จังหวัดชัยภูมิ วันที่27 กันยาคือเดือนนี้ แต่เดือนนี้ผมคิดว่าไม่ท่วมนะฮะ เพราะว่าฝนไม่ค่อยตกเท่าไหร่
นิมนต์รอเลยเด้อ
นิมนต์รอด้วยครับ จัดให้ คนรักการใส่บาตรก็จะรอนะครับ เป็นจุดๆไปนะฮะ ตามกำลังศรัทธา อย่างผมเมื่อเช้านี่ก็เป็นข้าวแกง ขนมหวาน
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรณโสยถามณิโชติระโสยถา
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
อุทาปจายโนจาตาโลธัมมาวันทานติอายุวันโนสุขังพ ลัง
พระ
นะสูมีไปเรื่อยๆมันมีท่านเนี่ย
หลังจากที่มีคน นิมนต์นะฮะท่านก็จะยืนรอนะครับ ผู้สูงวัยท่านนี้ได้ออกมาจากบ้านแล้วฮะ
เดินไปเลยไกล สีนี้ มันโมเม มันดูคนนี้เป็นนั่งใดก็เป็นหลายเติบแล้ว บ่ได้ว่าดอกอันขยะนะพวกเจ้าบ่ได้ว่าเจ้าดอก
ผมเห็นไกลๆนะฮะ
รัก ว่า
จะมี ภาชนะไว้สำหรับ กรวดน้ำนะฮะเดี๋ยว ผมจะพาไปดูนะฮะ
ป่าแล้วจริงๆ
เหมือนอยู่ที่วัดเลย
ได้เลข มันไปที่ เหี้ยมันหลายแหลมันหลาย
มันอยากน้ำ
โอ้
โอ้คน
นี่ ที่หยาดน้ำของแก สวยจังเลย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังคปา จันโทปรณโสยถามณิโชติระโสยถา
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
จังวุตาปจายโนจัตตารโอธัมมาวันทานติอายุวันโนสุขังพลัง บ่มีลูกมีหลานได้ครับ
โอ้ที่หยาดน้ำสวยจริงๆฮะเนี่ยอ๋อยังอยู่ในวัดเลยฮะ
ครับ
อันนี้คุณหน้าตาคุณลุงนะครับฮะ ผมไปเจอบ่อยๆที่นู่นนะฮะสระแถวแถวริม น้ำอยู่ทางอะไรเขาเรียกริมห้วยใช่ไหมฮะ
ครับด้วย
ห้วยทางริมลำชีนะครับเนาะ
ครับ ครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ครับ ยายท่านนี้ก็เป็นประจำนะฮะ พาลูก หลานใส่บาตรนะครับปกติจะมี ผู้หญิงด้วยนะฮะ แต่วันนี้ รู้สึกว่าจะยังไม่ตื่นหรือยังไง เห็นคนเฒ่าคนแก่พาลูกหลาน ใส่บาตรแล้วก็ ชื่นใจเหลือเกิน
แต่งตัวแล้วก็ล้อเลย
เท่าใดละใช้คุ้มน่ะ
จ้ะ
ค่ารถอ่ะ
เดี๋ยวนี้700แต่ก่อน500แบบนี้ว่าน้ำมันขึ้นเพิ่นเอา700
ยะถาวาริวหาปุราปริปเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรณโสยถามณิโชติราโสยถา
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
จังวุตาปจายโนจตาโลธัมมาวันทานติอายุวันโนสุขังพะลัง
พระสามรูปท่านนี้ก็ยังคง เดิน บิณฑบาต ต่อไปนะฮะ วิถีชาวพุทธ นั่งอยู่ตรงไหน ท่านก็ จะต้องหยุดนะฮะ เป็นประเพณีธรรมเนียมที่ คนไทย ทำสืบต่อกันมา หลายชั่วอายุคน
บอกว่ามันใช่ ลาบอกนะหลวงพ่อเอ้ยนี่แหละ โอ้ยมันโศกกะเฮ็ดจังไดก็ถือมันบ่โศกเฮ็ดจังไดก็บ่ บอกได้แม่นๆได้ก็บ่ถือบ่ซื้อได้หลวงพ่อ
ท้องฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะครับ โทรศัพท์ผมตั้งก็จะเป็นย้อนแสงนะฮะ แต่ก็ ยังพอรับชมได้นะครับ
เดี๋ยวน้ำกินน้ำดวงเลย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรณโสยถามณิโชติระโสยถา
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
จังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมาวันทานติอายุวันโนสุขังพะลัง
ชาวบ้านกลุ่มใหญ่ๆก็สดชื่นชื่นใจนะฮะ ผมชอบจังเลยหมู่บ้านนี้เป็น หมู่บ้านใหญ่นะฮะแต่ มีความสามัคคีพร้อมเพรียงในการที่เราจะใส่บาตรนะครับ ทุกครั้งประมาณ6 โมงเช้า พระจะตีระฆังนะฮะในรัศมีประมาณ 700-800 เมตรเนี่ย ชาวบ้านจะได้ยินนะฮะ ต่างคนต่าง สะดวกแล้วก็ทำหน้าที่ ในความตั้งใจของตัวเองที่อยากจะทำ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
อภิวาทนาสีลิสนิจัง
วุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
การเดินทางของพระนะฮะ มาถึงแต่ละจุดนะครับ เป็นธรรมชาติเหลือเกินที่ พระท่านก็จะเห็นในการที่ ญาติโยมนะฮะได้ตั้ง ได้ตระเตรียมนะครับ ก็ต้องหยุด นะครับ รอให้ญาติโยมมาใส่บาตรนะครับ เดี๋ยวผมไปถามยายท่านนี้ดูที่ว่า ท่านเตรียมอะไรมาใส่บาตรมั่ง วันนี้ได้อะไรใส่บาตรยาย
ทอดไข่ใส่ชะอม
โอ้ทอดไข่ใส่ชะอม
<laughs> ตาบ่อยู่ จ้าตาบ่อยู่ก็เลยเฮ็ดกับข้าว
ไหนดูฮะ โอ้ข้าวนะฮะก็ตามธรรมชาติของเรานะฮะ
ข้าวอัน
ตื่นตีไหนฮะเนี่ยหุงข้าว
ขึ้นตี 5:30 <laughs> ลักเที่ยตาก็
ตี 5:30ฮะ
หุงให้
อ๋อครับผมฮะ
มื้อใดลุกยากตาก็หุงให้มื้อใดลุกง่ายก็หุงเอาเองมื้อนี้ตาไปนา
ชอบใจไปกับผมไหมฮะคนเฒ่าคนแก่นะครับ
บ่ได้ไปนาหลายมื้อก็เลยเฮ็ดกินเอง
สังขารท่านไม่ค่อยดี ท่านก็มี
ยังฮอดอยู่เด้อล่ะ น่าถามอ่ะ
บ่ตาไป
ใจรักที่จะใส่บาตรสะสมบุญกันต่อไป
นั่นล่ะ แล้วก็ไปได้อยู่เด้อ
ได้อยู่เราเฮ็ดเวียกได้ของเราตลอดละ
วิถีชาวพุทธ ของชาวบ้านกุดละลม
ได้เฮ็ดกินเองมื้อเนี่ย
จะมีอย่างนี้เป็นประจำนะครับ
ยัง
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา นิจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
พระนี้ผมคิดว่าการออกกำลังกายของท่านก็คือการเดิน บิณฑบาตทุกเช้า เป็นกิจของสงฆ์ วัดนี้จะพิเศษนิดนึงนะครับจะมีรถ เพราะท่านขาไม่ค่อยดีนะฮะ มีความจำเป็นต้องใช้ รถแบบนี้ ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะที่ ท่าน มียานพาหนะคอยรับ บริเวณนี้เป็นกลางหมู่บ้านนะครับ
เว้ยเขาบ่ได้ใส่มึงดอก
ตลาดกลางบ้านตรงนี้ ได้เกิดวิถีชาวพุทธขึ้นทุกวัน พ่อค้าแม่ขายได้อาศัยจุดนี้นะฮะ
ไอ้ ยายน้อย
ให้แล้วเนี่ยอันใบร้อย
ยายน้อยเอาวุ้นให้3 อันดู
15 บาท
ยายน้อย เอาวุ้น3 กระทง
ใบร้อยให้แล้ว
จะคึกคืนเป็นพิเศษตรงนี้ฮะเพราะเป็นตลาดเล็กๆ
กระทงละอัน กล่องละอันอันละองค์โอ้ย เดี๋ยวก่อนเด้อนิมนต์เด้อ
ตรงนี้อยู่บนบริเวณที่หมู่3นะครับตรงนี้
เราช่วยผู้เฒ่าเราช่วยผู้เฒ่า
เอายกใส่หัว ใส่ไผ่ใส่มัน
เออ
เดี๋ยวคอยได้ผู้เดียวได้บุญน่ะ
แค่นี้ก็พอแรงแล้ว
เอาใส่ เจ้าค้าเบาเนาะ ค่อยไปค่อยไปยืนอยู่นั่น
ใหญ่ท่านนี้นะฮะผมเห็นสังขารท่านไม่ดีท่านก็มีจิตใจนะครับ วิถีชาวพุทธของบ้านกุดลมนะฮะ ก็จะมีหลายๆรูปแบบนะครับ ตั้งแต่ วัย5 ขวบ
เขาก็จะมารับศีลนะเนาะ
ไปจนถึง 95 ขวบ 95 ปี <laughs> ผม ได้ทำคลิปนี้ขึ้นมาก็ อยากให้ สืบทอด
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
ประเพณี
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปรณโสยะถามณิโชติระโส ยะถา อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ประเพณีของคนไทยนะหลังจากใส่บาตรนะครับก็ เราก็มากรวดน้ำตรงนี้นะฮะเป็นภาพที่ประทับใจเหลือเกินนะครับ
บรรดามีผัวมีไก่เนี่ย
มันบ่ท่วมดอกตัว
บ่แน่แล้วล่ะ
น้ำแกงบ่มีดอก
บ่แน่แล้ว ว่าที่มาใน2-3 มื้อมาท่านเด้อ
เขาออกกันมาค้าเขาปั้นเจียนหนึ่งรถวันออกมาแล้วบ่
เออ
เขาปั้นแหอยู่ ถังแห้งแหเนี่ย เขาคอยมาบ่ เขาขุดเก้าเนี่ย
โอ้ตามงานนี่แหละ
เขาปิดไว้เบิดแล้ว เขามาบ่ได้แล้วเขาไป
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปรณโสยะถามณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนาสีลิสเน
จังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวันทานติอายุวันโนสุขังพะลัง
พระ สามท่านนี้นะฮะ มุ่งหน้า บิณฑบาตต่อไป
ได้ยัง
ระยะทางที่ผมถ่ายมาน่าจะประมาณ 2 กิโลนะฮะ ที่ท่านก็ เริ่ม หัน สู่เข้า ประตูวัดนะครับ
โอ้หลวงพ่อตีละครั้งไหนตีว่าท่านแล้วเพิ่นเตรียมออกข้างนอกแล้วพระตีเตรียมโตเนาะ
แล้วเพิ่นก็พากันออกคนเนาะซุ้มออกเนาะ
ผู้ตีผู้เจ้าไก่ก็อยากตีเนาะเพิ่นขึ้นตีเนาะก็มีแต่หลวงพ่อขึ้นตีเนาะ แต่ทั้งไก่ทั้งโฮมขาโฮมยังอีก ตีเขียนไว้
ย่านหาแนวกินบ่ได้
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปรณโสยะถามณิโชติระโสยะถา นิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวันทานติอายุวันโนสุขังพะลัง
โอ้โห ผมเห็นยายท่านนี้ น่าจะวัย90กว่า หลวงพ่อ แม่ใหญ่นี้อายุเท่าไหร่
เนี่ย
ฮะ
90กว่าแล้วด้วย
โอ้90 กว่าเลยฮะ
แม่นบ่มีไง ได้90เท่าไหร่แล้ว
แม่ใหญ่อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
ได้80
อ๋อ
ได้ 86นี่แหละด้วย
80
86 ครับแม่ใหญ่ได้อะไรใส่โอ้
นี่
ข้าวนะฮะ
ว่าท่านถึง90เอง
บ่
ผมนึกว่าถึง90แล้วท่านเนาะ
86
บ่ท่านถึง
เป็นพี่สาวหลวงพ่อคุณแต่
เป็นพี่สาว
พี่สาวกีดกันเลยแต่
บ่ ตาย
เห็นภาพนี้ก็ ประทับใจนะฮะ
หลวงพ่อคุณเด้เจ้าบ่ฮู้จักนี่หลวงพ่อ
ท่านนี้วัย
ว่าพญาอ่อนน่ะ
86แต่หัวใจของท่าน
น้องเป็นกับผู้ใดไงกับผู้ใด
แกร่งมากนะฮะ
ไล่บ่ถูก หลวงพ่อคุณเด้อ
มีรถเข็นอยู่ข้างๆด้วย
ยะถาวาริวหาปุราปริปเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรณโสยถามณิโชติละโสยถา อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง ไปเบิกกลับแล้วจะลูกสาว
พระ สามรูปนี้ยังคงมุ่งหน้า เดินบิณฑบาตต่อไป การเดินทางของท่าน น่าจะใกล้จบแล้วนะฮะ น่าจะประมาณอีกสัก ครึ่งกิโลได้นะฮะ มีลัดเลาะด้วย ทำไมเลี้ยวมาตรงนี้ล่ะหลวงพ่อ อ๋อ ลัดทาง
เลือดทาง เลือดทางเลือดทาง มันยังไงกันมือนั่น
อ๋อ รถอยู่ทางนู้นฮะ อ๋อน้ำเป็นน้ำ อ๋อเป็นน้ำนะครับฝั่งนี้เป็นน้ำนี่เอง ท่านก็เลยลัดมาทางนี้
ย่านเลยไปน้ำ
ความลำบากนะฮะ ท่าน รองเท้าไม่ใส่ด้วย
ลัดน้ำลัดน้ำ
เส้นทางเมื่อกี้ฮะเนี่ยเป็นน้ำ เห็นน้ำพระสองรูปนี้ท่านก็เลยลัดเลาะเข้าไปนะ
มาได้นี่มาลัดทางโอ้ข้ามกันมุ่นเนี่ย ข้ามเลย ดื้อ ดื้อ
อีกประมาณสัก300 เมตรนะฮะน่าจะถึง วัดแล้วนะครับ หลวงพ่อนี่เลาะเข้านี่เลย อีกสองรูป มาด้านนี้นะฮะ เลาะไปผมคิดว่า ไม่มีใครจะใส่บาตรแล้วนะฮะเพราะว่าท่าน เดินบิณฑบาตเป็นประจำคงจะทราบนะครับ บริเวณปากทางเข้าวัดนะครับอีกประมาณ100 เมตรจะถึง ซุ้มวัดแล้ว นี่
โอ้มีงานคนเดียวเนี่ย
ถึงวัดแล้วนะครับ บ้านนี้นะฮะ3 หมู่หมู่ 3หมู่ 9หมู่ 10นะครับ วัดใหญ่ตรงนี้ก็คือชื่อวัด วัด ศรีอุดม
เดี๋ยวบอกเกี่ยวนะ